สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาแบ่งปันวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ แบบใหม่แบบนี้แบบ แบบนี้นะคะเพื่อนๆ ง่ายๆเพื่อนๆก็ทำได้นะคะ เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะว่ามีอะไรบ้างนะคะเพื่อนๆก็มีกรรไกรนะคะ มีเหรียญ แล้วก็มีริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นในส่วนที่เราจะมาใช้ต่อคือเป็นสีขาวนะคะเพื่อนๆริบบิ้นที่เราจะมาใช้ต่อเป็นสีขาว ขนาดความยาวอยู่ที่ ยี่สิบ เซนนะคะเพื่อนๆความยาวอยู่ที่ ยี่สิบ เซนจำนวน แปด เส้นนะคะ ตัดด้านปลายแบบนี้นะคะ ส่วนริบบิ้น เส้นหลักก็คือเป็นสีฟ้านะคะเพื่อนๆความยาวอยู่ที่ เจ็ดสิบ เซนจำนวน สี่ เส้นนะคะ มีความยาว เจ็ดสิบ เซน สี่ เส้น ขนาด สิบสอง มิลนะคะ ก่อนจะเริ่มทำนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้มาทำคลิปใหม่ๆนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะเพื่อนๆ พับริบบิ้นครึ่งเลยนะคะเพื่อนๆพับครึ่งค่ะ พับครึ่งนะคะ พับครึ่งเลยด้านท้ายก็บีบให้เป็นรอยแบบนี้นะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยหยิบเส้นที่หนึ่ง ให้ได้รูปแบบนี้นะคะเส้นที่สองนำมาคล้องเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามนำมาคล้องเส้นที่สอง เส้นที่สี่ สอดลอดผ่านเส้นที่หนึ่ง แล้วดึงห่วง ดึงเส้นที่สามผ่านห่วงออกมาแบบนี้นะคะ ดึงผ่านห่วงออกมาแบบนี้ขั้นตอนนี้เพื่อนๆจะใส่เหรียญเลยก็ได้นะคะเพื่อนๆถ้าเราไม่ใส่เราก็ไปใส่ทีหลังได้นะคะเพื่อนๆใส่ด้านหลังแบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆจะใส่ตอนนี้ก็ใส่ได้เลยแต่คลิปนี้เราจะไม่ใส่นะคะเพื่อนๆ ขั้นตอนถัดไปเราจะ ทำเป็นฐานแปดนะคะเราจะใช้เส้นด้านบนทุกเส้นนะคะ ด้านล่างพับเฉียงขึ้นไปด้านขวาแบบนี้ ด้านขวาพับเฉียงขึ้นไปด้านบน ด้านบนพับเฉียงลงมาด้านล่างนะคะ เส้นนี้สอดผ่านจุดนี้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ ขั้นตอนถัดไปเราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมาสี่เส้นนะคะหยิบริบบิ้นขึ้นมาสี่เส้นเราจะเลือกเส้นนี้นะคะเพื่อนๆเส้นที่อยู่ด้านล่างหยิบขึ้นมาเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองเรียงไปฝั่ง ขวามือนะคะ สอง สาม สี่เราหยิบขึ้นมาสี่เส้นนะคะเพื่อนๆหยิบริบบิ้นขึ้นมาสี่เส้นนะคะ เราก็จะวางริบบิ้นสลับลงไปให้ได้สี่เส้นเหมือนกันและหยิบด้านล่างขึ้นมาสี่เส้นนะคะเราจะเริ่มเลยนะคะเราจะเริ่มเส้นที่อยู่ฝั่งขวามือเป็นเส้นที่อยู่ล่างสุดนะคะ หยิบวางลงไปแล้วก็หยิบขึ้นมาแทนหนึ่งเส้นนะคะ หยิบวางลงไปหนึ่งเส้นหยิบขึ้นมาแทนหนึ่งเส้น วางลงไปหนึ่งหยิบขึ้นมาหนึ่งนะคะ วางลงไปหนึ่งหยิบขึ้นมาแทนหนึ่งนะคะริบบิ้นในมือของเราก็เหลืออยู่สี่เส้นและวางลงไปครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนถัดไปเราจะวางริบบิ้นนะคะ ลงไปหนึ่งเส้นเพื่อให้ริบบิ้นบนมือเหลือแค่สามเส้นนะคะ เราจะเลือกเส้นที่อยู่ฝั่งขวามือและเป็นเส้นที่อยู่ล่างสุดนะคะหยิบวางลงไปเลยค่ะ แล้วขั้นตอนถัดไปนะคะเพื่อนๆขั้นตอนถัดไป เราก็จะสอดเก็บนะคะเราจะใช้เส้นที่อยู่ฝั่งขวามือนะคะ สอดที่เส้นแรกนี้เลยนะคะ สอดแบบนี้เลย เส้นที่สองนะคะเพื่อนๆสอดลอดผ่านสองเส้นนะคะ เส้นที่สามสอดลอดผ่านสามเส้นนะคะเพื่อนๆคือเส้นที่หนึ่ง สอง สามนะคะสอดลอดผ่านแบบนี้นะคะเราก็จะได้แบบนี้นะคะ เราก็จับ จับแบบนี้นะคะเพื่อนๆเราก็จะเลื่อนเข้ามานะคะพอเลื่อนเข้ามาเสร็จแล้วเราก็ดึงให้กระชับเลยค่ะ ดึงริบบิ้นให้กระชับนะคะเราก็ดึงริบบิ้นให้กระชับ นะคะ พอดึงให้กระชับนะคะเพื่อนๆก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ดึงให้กระชับทุกเส้นนะคะ ดึงให้กระชับแบบนี้เลยพลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ ดึงให้กระชับอีกทีนึงนะคะ ดึงให้กระชับอีกทีนึง นะคะพอเราดึงขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆขั้นตอนถัดไปเราจะนำริบบิ้นเส้นนี้นะคะเส้นที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะพาดไปสามเส้นแบบนี้นะคะเพื่อนๆหนึ่ง สอง สามพาดไปแบบนี้ เราจะทำวนไปด้านซ้ายนะคะหยิบเส้นนี้ผ่านไปหนึ่ง สอง สามนะคะ พาดลงไปที่หน้าเส้นที่สาม เส้นนี้พาดไปสามเส้นนะคะ เราจะทำเส้นนี้ถัดไปนะคะ พาดลงไปสามเส้นนะคะ พาดลงไปจนครบ นะคะแล้วก็จะเหลือริบบิ้นอยู่บนมือสามเส้นแบบนี้นะคะเพื่อนๆเราจะทำเส้นนี้นะคะเส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมือโดยนำมาสอดเก็บนะคะเราจะสอดเส้นที่อยู่ใกล้กับเส้นที่เราพาดลงไปเมื่อกี้นะคะเป็นเส้นที่อยู่ติดกันนะคะ สอดเลยค่ะ เส้นที่สองนำมาสอดผ่านหนึ่ง สองนะคะผ่านไปสองเส้น เส้นสุดท้ายนะคะเพื่อนๆเส้นสุดท้ายจะสอดผ่านสามเส้นนะคะเส้นสุดท้ายจะสอดผ่านไปสามเส้นหนึ่ง สอง สามแบบนี้นะคะแล้วก็ดึงให้กระชับเลยค่ะ ถ้าเราทำถูกนะคะเพื่อนๆเกลียวเขาก็จะหมุนตามกันแบบนี้นะคะเส้นทุกเส้นจะเรียงจะไม่เรียงซ้อนทับกันแล้วก็ไม่บิดนะคะเพื่อนๆ เราก็ดึงนะคะพลิกกลับด้านมาดึงให้กระชับอีกทีนึงค่ะ นะคะดึงให้กระชับทุกเส้นเสมอกันนะคะเพื่อนๆ ดึงให้กระชับทุกเส้นเสมอกันนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้แบบนี้เราก็ดึง ดึงให้กระชับนะคะเพื่อนๆดึงให้กระชับให้แน่นๆนะคะ ดึงให้กระชับทุกเส้นเลยนะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วพลิกกลับมานะคะเราก็สอดเก็บเลยค่ะเพื่อนๆสอดเก็บนะคะสอดเก็บตรงหน้าเส้นของตัวเองแล้วผ่านไปสามเส้นนะคะผ่านไปสามเส้นแบบนี้ เพื่อนๆจะเริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้ไม่เป็นไรนะคะสอดเพื่อให้เหรียญกระชับอีกทีหนึ่งนะคะ แบบนี้เลย สอดให้ครบทั้งแปดเส้นนะคะ แบบนี้สอดให้ครบทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ เราก็ดึงนะคะเพื่อนๆดึง ดึงวนหมุนให้ครบนะคะดึงให้แน่นๆสอดเสร็จแล้วดึงให้แน่นๆนะคะ แบบนี้พลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะเพื่อนๆพลิกกลับด้านขึ้นมาขั้นตอนถัดไปเราจะใช้เส้นเสริมก็คือเส้นสีขาวนะคะ สอดแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆสอดไปตามแนวของเส้นเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะได้แบบนี้ สอดขึ้นมาแบบนี้นะคะเพื่อนๆให้เหลือไว้ประมาณนี้นะคะ สอดให้เหลือไว้ประมาณนี้ แบบนี้นะคะ สอดผ่านสามเส้นนะคะเพื่อนๆสอดผ่านสามเส้น สอดผ่านสามเส้น เขาจะโผล่ออกที่หน้าเส้นเดิมของเขาเลยนะคะ ผ่านไปสามเส้นสอดให้ครบเลยแบบนี้นะคะเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะด้านหลังนะคะเพื่อนๆพลิกด้านหน้ากลับมานะคะเพื่อนๆเราก็จะตัดตัดให้เหลือเท่าๆกันนะคะเพื่อนๆตัดแบบนี้นะคะเพื่อง่ายในการสอดนะคะเพื่อนๆตัดให้เท่ากันทุกเส้นนะคะตัดให้เท่ากันเลยตัดให้เท่ากันทุกเส้นนะคะตัดให้เท่ากันทุกเส้นเพื่อจะได้ง่ายในการสอดนะคะเพื่อนๆเพื่อจะได้ง่ายในการสอดนะคะตัดแบบนี้เลย ให้เท่ากันทุกๆเส้นเลยนะคะ ตัดให้ครบทุกเส้นเลยค่ะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆ พอเราได้แบบนี้แล้วขั้นตอนต่อไปเราจะทำในส่วนของกลีบนี้นะคะ เราก็ ทำแบบนี้นะคะ เพื่อนๆจะเริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ เราจะเริ่มเส้นฝั่งขวามือแบบนี้นะคะเพื่อนๆ บิดมาแบบนี้นะคะเพื่อนๆ บิดมาแบบนี้ เราจะมาดูเส้นที่เราจะสอดก่อนนะคะเพื่อนๆ เส้นที่เราจะสอดนะคะ เราทำเส้นนี้นะคะเพื่อนๆ เราทำเส้นนี้ เส้นที่เราจะสอดก็คือนับไปหนึ่ง สอง สามนะคะเพื่อนๆ เราจะสอดเส้นที่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม เราจะสอดเส้นนี้นะคะเพื่อนๆ เราจะสอดเส้นนี้นะคะ บิดมาแบบนี้ บิดม้วนมาแบบนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็สอดค่ะ สอดแบบนี้นะคะ แบบนี้เราก็จะได้ประมาณนี้ นะคะเพื่อนๆ ได้ประมาณนี้ เราจะทำหมุนวนไปทางขวานะคะ เราก็บิดมาแบบนี้นะคะ บิดแบบนี้นะคะเพื่อนๆ บิดมานี้นะคะ เราก็สอดเส้นถัดไปเลย นะคะ สอดเส้นถัดไป บิดมาทางขวาอย่างนี้นะคะ ก็สอด แบบนี้นะคะเพื่อนๆ หมุน หมุนมาแบบนี้นะคะ ให้เส้นสีขาวหงายขึ้นนะคะ ค่อยสอดนะคะเพื่อนๆ เส้นสีขาวค่อยสอดนะคะ เราก็สอด แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะเพื่อนๆ เราจะได้แบบนี้เรียงกันมาแบบนี้นะคะ เราจะยังไม่ดึงกระชับมากนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆจะทำไปทางขวาก็ได้ทำไปทางซ้ายก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆ บิดแบบนี้ นะคะ บิดขึ้นมาแบบนี้ นะคะ แล้วก็บิดอีกรอบหนึ่งให้ได้แบบนี้นะคะ ก็สอด นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆจะทำไปทางฝั่งไหนก็ได้เหมือนกันนะคะ ไม่เป็นไร หมุนแบบนี้นะคะ ให้เส้นเขาหงายขึ้นมาแบบนี้นะคะเพื่อนๆ แบบนี้ก็สอดค่ะ หมุนขึ้นมา หมุนขึ้นมาในรูปลักษณะนี้นะคะ หมุนขึ้นมาให้เป็นรูปนี้ แล้วก็สอดนะคะ สอดเลยหมุนแบบนี้นะคะเพื่อนๆ บิดแบบนี้นะคะ บิดขึ้นมาแบบนี้นะคะ บิดขึ้นมาแบบนี้แล้วก็สอด เดี๋ยวเรามาจัดอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อนๆ หมุนขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดแบบนี้นะคะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ หมุนมาแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดเลยนะคะ ระยะห่างแต่ละกีบให้เท่ากัน เราก็ใช้นิ้วช่วยประคองนะคะ ใช้นิ้วช่วยประคอง แบบนี้นะคะ ใช้นิ้วประคองให้ระยะห่างแต่ละกีบเท่าๆกันนะคะ กีบไหนที่หย่อนก็ดึง ให้ความห่างของกีบเท่ากันนะคะ แบบนี้นะคะเพื่อนๆ จะได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็พลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะเพื่อนๆ เราก็สอดเก็บได้เลย เวลาสอดเก็บนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมกดตรงนี้ไว้นะคะ แล้วเราก็สอด สอดผ่านไปสามเส้นเก็บปกติเหมือนแบบอื่นๆนะคะ แบบนี้นะคะ สอดเก็บแบบนี้เลย นะคะ เพื่อนๆจะสอดเส้นไหนก่อนก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ สอดเก็บ สอดเก็บให้เรียบร้อยนะคะ ด้านหลัง สอดเก็บผ่านสามเส้นปกตินะคะ แบบนี้เลย สอดให้ครบทั้งแปดเส้นเลยนะคะเพื่อนๆ สอดให้ครบทั้งแปดเส้นเลย เราก็เก็บด้านหลังให้เรียบร้อยนะคะ แบบนี้นะคะ เก็บด้านหลังให้เรียบร้อย เส้นสุดท้ายแล้วนะคะเพื่อนๆ สอดเก็บปกติเหมือนทุกๆแบบเลยนะคะเพื่อนๆแบบนี้เลย นะคะ ด้านหน้าก็จะได้แบบนี้นะคะ ด้านหลังได้แบบนี้นะคะเพื่อนๆเป็นเกลียวแบบนี้ด้านหน้าก็จะได้แบบนี้นะคะ เรามาตัดส่วนที่เหลือออกได้เลยค่ะเพื่อนๆ ตัดส่วนที่เหลือทิ้งได้เลย นะคะ ส่วนที่เหลือเราก็ตัดทิ้งได้เลย เราก็ตัดแบบนี้เลย ตัดให้ครบนะคะเพื่อนๆตัดออกให้หมด แบบนี้นะคะเพื่อนๆเราก็ได้แบบนี้แล้ว เหรียญโปรยทานของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้มาทำคลิปใหม่ๆให้เพื่อนๆดูอีกนะคะคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ